สวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันใน จี ที เอ V อีกแล้ว นะครับ ตอนนี้เรากำลังทำอะไร เรากำลัง รอเพื่อน นะครับ ก็กำลังวิ่งไป ตรงไหนอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่มันอยู่นี่ เดี๋ยวมันจะวิ่งมา มันขึ้น มันเข้าทางประตูไม่ได้ นะครับ ก็ให้พวกมันอ้อมไป แล้วไปไปยืนอะไรทางตรงนั้นเล่า สงสัยเราต้องไป รับแล้วแหละ เหลือหนึ่ง หรือเปล่า ไม่ได้เรื่องได้ความเลย เป็นเด็กน้อยเราก็ต้องเป็นผู้ปกครอง ไม่จากหกเหลืออยู่สาม ประชากรหายไปครึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไร ไป อ่า มีแคมป์ไฟสองอัน เก็บอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเรา จะเดินเท้าไปณจุดจุดนี้ นะขอรับ จะเดินด้วยเท้าเลย เฮ้ย อ้าว ไปเร็ว มาเร็ว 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 เราจะเดินเท้า ขอข้ามน้ำอาหารก่อน แคมป์ไฟ ตั้งแคมป์ไฟไว้ ไม่มีใครใช่ไหม ขอละกัน เหยียบไฟ เดี๋ยวเหยียบไฟ ไอ้บ้า โอเค ได้เท่านี้จริงๆ ไปเร็ว เราจะเดินเท้ากัน <laughs> เยอะจังวะ เอาเลย
Oh yeah, let's do this thing! Reloading!
Reloading ดึกแล้วดึกเดินค่ำคืนเข้านอนกันได้แล้วนะจ๊ะ หลับไปหลับไป ระเบิดด้วยเว้ยเฮ้ย ไป มาทางนี้ เปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวเหรอ โอเครีบไปรีบไป วิ่งมาเซ่ โอ้ลงไม่ได้ <coughs> ลงไปรับรองว่าตายแน่ มีซอมบี้หนึ่งตัว
When I say you suck, I mean you really suck.
สาว ออฟฟิศ เก็บของตรงนี้ ไปกันต่อ บนสะพาน เจอหนึ่งตัวป้ายตายแล้วแม่ มาเกิดตรงนี้เลยวะเฮ้ย
Yeah!
โอ้หลังตามมาเพียบ ข้างหน้าแม่งเพียบกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เราจะใช้ sniper ในการ ช่วยจัดการระยะหนึ่ง ระยะสอง อ้าว ไม่ตายได้ยังไง คุณช้าง คุณช้างเหรอ ไม่เหมาะ
Ain't this a barrel of fun?
Fuck this!
เหลืออีกหนึ่ง ที่โล้นอ้าวที่โล้น
Hey, you want me? Kill me!
Oh, fuck! Dickless wonder.
All right, let's go, people!
โอเค แม่งยิงตั้งนานพวกมึงยิงไม่ตาย
We're going to hell. Motherfucker!
เราจะเก็บของนะครับ
This is a joke!
คุ้มกันด้วยนะจ๊ะ เอ้ยไอ้สาวน้อยอ้าว
You're one nasty fuck. Fuck all you fucking fucks!
เฮ้ยมันมากันแล้วเว้ยไปเว้ย เร่งฝีเท้ากันหน่อย เราจะเดินลัดทางเลาะทางนี้ เฮ้ยพวกมันอยู่ละแวกแถวนี้เอง สไน sniper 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 บ้าง ไม่โดนได้ยังไง ดูหลังให้ด้วยนะครับ
Oh yeah, we're all going to die!
เฮ้ย อะไรเล่า
Come on then! Yeah, I guess that's that, motherfucker!
ไหนแล้ววะ ไปช่างมัน อ้าวเราเราก็ต้องไปทางนี้นี่หว่า <laughs> วิ่งผิดทาง ดูด้วยมีใครโอ้ยแม่งยิงมาจากทางไหนวะ
Are you happy now?
ดีมาก เวนและไม่มีมอลโตฟ
We're going to hell.
Come on, motherfucker, shoot me back!
ก้มหน้าก้มตากิน ไม่สนใจใคร บึ้ม เฮ้ย แม่งโดนระเบิดไม่ตายเว้ย เต็มเต็มเว้ยดอกนี้ ไม่ตายได้ยังไง
Fucking scare me!
ไม่ต้องสนใจมัน เราวิ่งกันต่อไป เรามาเก็บจากไอ้ตัวนี้ นะครับ ก็จะเก็บบ้างไม่เก็บบ้างนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ลงทางนี้ ปลอดภัย
Reloading!
เราจะกินอาหารก่อน กินน้ำด้วย อ่า โอเค แม่งไม่เต็มเว้ย โบจะตอบมาด้วย โอ้ย เสียงอะไร มันขายอะไรในซอยบ้านกูวะเนี่ย รบกวนกูชิบหาย แม่งชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะ เฮ้ย เบาๆหน่อย ปาก ปากพาหาเรื่อง <laughs> อ่ะ ช่างมัน ลืมเรื่องนั้นไป เรามาพูดถึง จี ที เอ กันต่อ กูจะโดนลิขสิทธิ์เพลงไหมเนี่ย มันเปิดเพลง อ้าว เรามาถึง เอ่อ โรงกระเช้าไฟฟ้า ใช่กระเช้าลอยฟ้า ไม่ใช่กระเช้าไฟฟ้า เฮ้ย มีจักรยานด้วยเว้ย เสือภูเขา โอเค โอเค ไม่ใช่โอเค โอเค ทาง ทางอดวก เราว่าพวกเราไปอยู่ในป่ากันน่าจะโอเคกว่า เฮ้ย เร็วๆหน่อย ในป่านี้เหมือนจะไม่มีใคร ตรงนั้นเหมือนจะมีหมู่บ้านเล็กๆ แล้วก็มีซอมบี้ที่ลุงลัง นี่ตายไป ตามมาถึงกันยัง อ้าว อีกหนึ่งตัวไม่ตามมาแล้วครับ เดี๋ยวก็ตายหรอก โอ้ เอ้ย เอาตัวอะไร ตัวอะไร หลับไปแล้วล่ะพี่ โอ้ยยิงไม่โดนเลย เขาไม่เข้าเป้าเลยเว้ย
Oh yeah, let's do this thing!
We're going to hell.
เดี๋ยว เราจะไปในส่วนเมืองแต่แถวนี้นะครับ เราจะวิ่งไปดู มันมีอะไรไหม มันจะไม่มีอะไร ไปตรงนี้ดีกว่า <laughs> มาร์กตรงนู้นแล้วก็ไปตรงนี้ มาร์กเพื่อ โอ้ หาดทรายขาว
You're really making my skin crawl.
อ้าวอ้าวอ้าว
Gracias.
เฮ้ย ซอมบี้เล่นน้ำเว้ย เฮ้ย เล่นน้ำเหรอ ไม่ตายด้วย ตายละ โอ้โห โอ้ อ่า เยอะมาก ไม่เป็นไรพี่มีผลไม้สุดอร่อย ให้พวกแกกินนะ เลยคว้างไปโดนใคร <laughs> ไม่ใช่ว่าจะโดนเลยนะ
So kill me!
พวกเราสวยแล้ว
I'm out!
เดี๋ยวคุ้มกันหลังให้ ไอ้หนู เอ้า อยู่นิ่งๆกันสิ อยู่นิ่งๆไง มันยิงไม่โดน อยู่นิ่งๆ เข้าใจไหม เฮ้ย แม่งมาแล้ว
Fuck off!
มาทางนี้เร็ว
Uh-huh! What?
You got something to say?
แย่แล้ว โดนซอมบี้ล้อมแล้ว กระสุนจะพอไหมวะ
Hell!
ลุ้นจริงๆ ยิงไม่ค่อยแม่นด้วยที่ว่า <laughs> เป็นคนยิงไม่ค่อยแม่น อ้าว ไม่มีอะไรมาก ก็เอาน้อยหนาไปกินซะ <laughs> โดดด้วยว่ะ ไม่ตายเหรอ โอ้โห อยากจะถามว่าซอมบี้หรือคนเหล็กวะเฮ้ย มันได้ อึดอะไรขนาดนั้น เฮ้ย
Yeah?
<laughs> โอเค ตาย
Reloading!
โอ้ เฮ้ย มีคนมา ไม่ยิงเลย เฮ้ย ไป เก็บอาวุธ พอดีกำลังขาดของเลยช่วงนี้ เอ้ยเฮียเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย เราไม่ตายนะครับ แต่เพื่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมันว่ายน้ำ มันว่ายน้ำไม่ค่อยแข็ง โอเค
I hope you didn't shit yourself.
ผมขอรถพี่นะครับ ไอ้ไอ้นุ่มลบไป เดี๋ยวตกน้ำ
Excuse me.
ได้รถพอดีเลย โอ้ มีของไป ขึ้นรถ ปรับ ปรับในเมืองไม่มีไฟไซเรนนี่ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ อ้าว ปิดอย่างนี้ไง เออลบลบลดระบบ เอ่อ ปิดโดยอัตโนมัตินะครับ
Dickless wonder.
เออ ไอ้นิ้วค้าง ไอ้นิ้วกลาง ไอ้นิ้วค้าง ไอ้นิ้วกลางตามเคย โอเค เราจะไปเยี่ยมเยียนบนเกาะนั้น เออจะพูดถึงมันก็น่าอยู่นะ แต่ว่า <laughs> เลี้ยวมาทีนี้ตาเอเลย ตาเอใช่ไหม โอ้โอ โอ้โห สาวๆตรงนั้นไม่อยากจะยิงหรอก พี่นี่ไม่ทำร้ายผู้หญิงนะน้องนะ แต่พวกน้องเป็นซอมบี้ พี่เลยต้องจำพี่จำใจต้องยิง ตายไปซะมึงอะไปผู้ชาย เอ้ยหลังเข้า อุ้ยเยอะเหมือนกันเนี่ยข้างหลังเนี่ย ตรงนี้แม่งใกล้ละ ใกล้มาแล้ว นอนหลับ ได้แล้ว แต่สาวบิกินี่ นอนไปซะ โอ้ยเสียงดังอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยเชี่ยเอ้ยเพื่อนตาย ได้ไงอะ เวละ ไม่เห็น ขอโทษทีละเพื่อนนะ มันจำเป็นต้องทำนะ บึ้ม เวแล้วเพื่อนตาย อุ้ยแม่งเดินขึ้นเดินเร็วเว้ย
When I say you suck, I mean
เอาช็อตกันไปกิน
suck.
เอาไปอีก กินไปซะหลายหลายเม็ด ไอ้หนูเอาไป <coughs> เอาไปครับ เอาไป ไอ้หนุ่มเสื้อฟ้าไม่เข้ากันเลยสีตัวมึงกับสีเสื้อ แม่สาวน้อย ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้อนรับ เฮ้ย ไอ้สาวหมวกฟาง เป็นอะไรกับลูฟี่ เป็นยางหรือไง ยิงไม่ตาย เอาละ เก็บของถึงเวลาละ ของก็ไม่ค่อยจะมีกัน กระสุนก็เสียไปหลายนัด โอ้ ได้ปืน จากเพื่อน ที่ตายไป ของไม่มีกัน นี่ยังไม่ได้เลยเนี่ย สักตัวเลยเนี่ย เก็บของเยอะแล้วเนี่ย ไม่ได้สักตัวเลย ไอ้บ้า ไม่มีอีกแล้ว อ้าว ไม่มี นี่ก็ไม่มี อ่า นี่แหละ น้อง บิกินี่สีฟ้า มึงก็ไม่ตายเหรอ ของน้อยจัง เราจะขึ้นรถพยาบาลสักหนึ่งทีเพื่อเอาเลือด อ่า เลือดเต็มแล้ว แล้วเราก็ลง <laughs> เลือดเต็มแล้วเราก็ลง เราจะไปเอารถตำรวจคันเมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะเดินทาง เราจะกินอาหารและน้ำ เหมือนว่าเราต้องสร้างแคมป์ไฟ เพราะว่าของมันมีไม่พอ เอ้ยไอ้คุกมีด มันมีน้อยเหลือเกิน มีของเออ ของไม่ค่อยจะมีกัน นี่ก็ไม่ค่อยจะมี เหนื่อยใจ เหนื่อยใจ เอา เอาแคมป์ไฟไป คราฟเนื้อหน่อยได้แค่นี้ โอเค ถือว่าพอได้ ได้เจ็ดอัน ถือว่าเยอะพอสมควร เพื่อนก็ตายอีกแล้ว เราผมประมาทเองนะครับ ไม่ได้มองไอ้ด้านภูเขาก็นึกว่ามันไม่มี แต่ที่ไหนได้ มันมี เป็นสาเหตุที่ทำให้เพื่อนตาย ก็เป็นเรื่องที่น่าสลด น่า น่าซ้ำใจซะเหลือเกิน <laughs> น่าซ้ำใจ อ้าว เวรละ ไปไม่ได้แล้ววะ น่าจะได้ลูกซองนะ พอคืนรถ รถตำรวจแล้วอะ นี่เราก็กำลังหาทางขึ้น อ๋อ เราเลยเพื่อนมาแล้วเหรอ โรงไม้ มีสี่คน โหแม่ง ยืนจะก็บอยแบนด์ แต่ละคนล่ำๆทั้งนั้น
Jesus Christ!
แสดงมาเร็ว รถก็ไม่พออีก โอ้ตาย นะ เราจะไม่ทิ้งเพื่อน เราจะเดินเท้ากันอีก <laughs> เดินเท้าอีกแล้ว กระสุนก็เริ่มไม่ค่อยจะมี เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบกว่านัด โดยรวม เราจะไปที่โรงนั้นกัน ทางน้ำไหล ทางนี้ขึ้นได้ไหมเอ่ย เอาติด ไม่มันขึ้นไม่ได้วะ ตรงนี้ล่ะ เอา ล้มเลย อะไร แล้วอีกสองคนไปไหน ไปอยู่ข้างบนได้ไง ผมไม่เข้าใจว่าทำไม ผมถึงขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางนี้ไง เออ แล้วก็เดินเข้าไป เออ ง่าย ฉลาดตั้งนาน โอเค เราจะยึดพื้นที่นี้ นะครับ เอาไป เอ้ย เราจะอยู่บนที่สูง เราต้องหาที่สูงนะครับ ที่ที่มันมีบันไดอะบันได บันได หรือตรงหรือบนนี้มันจะขึ้นกันได้ไหมเอ่ย นี่แค่ขึ้นบนนี้ได้ ซอมบี้ก็ขึ้นมาไม่ได้ละ แต่เจ้าพวกนี้จะขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้นไม่ได้ชัวร์สภาพแบบนี้ นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้ เราจะขึ้นไปอยู่ข้างบนกันนะครับ ฝนฟ้าก็เริ่มตก กินทิฟฟี่จะได้ไม่เป็นหวัดคัดจมูก เป็นไข้ไฟไหม้น้ำร้อนลวก มีอะไรก็ทิฟฟี่ โปรโมทดิโก โปรโมททิฟฟี่ เราจะไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค เดี๋ยวก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้ยังไงเดี๋ยว เจอกันในเกมอะไรวะ Infestation The New Z ใช่มันใช่ War Z หรือเปล่า นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับ เป็นเกมแนวซอมบี้ น่าเล่น เหมือนกัน โอเค วันนี้ก็บ๊ายบายนะ ขอรับ จุ๊บๆ